หนึ่ง
สวัสดีค่ะ ช่อง ไอ ที วี นะคะก็จะมารีวิว Molly น้ำหอม น้ำหอมแบบสุ่มน้ำหอมค่ะ
อ่าเป็น Molly กล่องสุ่มน้ำหอม
นี่ สุ่มน้ำหอมค่ะ
ชื่อเขาคือ
My
My Instant
Thailand Super Power ค่ะนี
Super Power อ่า มีกี่แบบคะเนี่ย
่ ก็จะมีทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกแบบนะคะ
ดูซิ
บวก secret ก็จะเป็นเจ็ดนี่
ชอบตัวไหนที่สุดเนี่ยอยากได้ตัวไหนคะ
มีมีปีกแกอันนี้ไงมีปีก
อ๋อเป็นแบบเจ้าหญิงอย่างเงี้ยเหรอ
เนี่ยมันจะดูแบบดูดีอ่ะเออมันน่ารักดี
อ๋อแบบหน้ากล่องเลยใช่ไหมอ่าไหนแกะดูซิเป็นไง
แกะกัน โอ๊ย เดี๋ยวดูกันว่าจะได้ตัวไหน นี่นะคะอันนี้เห็นไหมโอ๊ย อุ้ย น่ารักนี่นะคะเป็นมุมกลมอย่างนี้เลย
อื ม
มันเป็นคนนี้นะคะนี่
ไหน ไหนหยิบน้องขึ้นมาตั้งสิ
สี่
ตื้อดือ
คนนี้เขาถือไฟฟ้าอยู่ เออนี่
อ่า
อุ้ยหอมมากอ่ะฉีกไว้อ่ะฉีกไว้อ่ะนี่เดี๋ยวแกะให้ดู
อ๋อเหรอ
กลิ่นแบบว่าหอมมาก อุ้ยหอม
อืมเอาไปแบบห้อยในรถอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ก็ได้ค่ะ
อ๋อไหนขอดูใกล้ๆหน่อยสิอุ้ยน้องนุ่มมากเลย
นี่ ใช่แล้วก็หอมมาก
ไหน อ๋อแสดงว่าตัวน้ำหอมอะเขาอยู่ตรงตรงเนี่ยแหละตรงปุยปุยตรงก้นมันเนี่ยนุ่ม
นี
ๆไหนขอดูห่น้าชัดๆหน่อยวางกับพื้นได้ไหม
กว่า
อ่าโอเค
นี่
อ่าก็จะ
แล้วจะมีสายห้อยแบบนี่อ่า
อ่าไปผูกห้อยได้ใช่ไหมอ๋อน่ารักเลยเนาะ
ใช่ ใช่ เนี่ยดูสิน้องแบบถือไฟฟ้าดูเห็นไหม
น่ารักเลยดูสิงานละเอียดนะงานดูดีเชียว
ใช่น่ารัก
แต่ตัวนี้ก็หายากเหมือนกันนะป้าไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะใน
ใช่
POP MART ของไทยเองก็หายากอยู่นะ
นี่
อ่า
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ